เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Red Dead Online ตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่า สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ปล้นชิงสมบัติมาเรียบร้อยแล้วมา แต่วันนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อไปเลย ไปเลยเจ้ามา เปิดไพ่ <laughs> อ๋อให้เปิดไพ่ แล้วเปิดทำไมเปิดไพ่ อ๋อนี่ไง โอ้ย เจรจา กด A กับ Y Y กด A
<laughs> I win again.
กว่าจะเป็นฉาก เฮ้ย โดม
Did Horley send you, Pop?
เฮ้ยสวัสดีบ๊อบ
I'm Clay Davies. This is my brother, Clive.
คุณนายส่งแกมาใช่ไหม
He don't talk. Maybe you two will get along better. Maybe not.
ภารกิจแรกที่ฉันจะ ให้แกไป
Listen, I heard you wanted to win some money.
แกนั้นต้อง ไป ปล้นม้าแล้วก็เอา
So,
ม้าไปขาย
there's a gang of ne'er-do-wells.
จากนั้น
They are a bunch of degenerates, not good people.
ส่งเงินมาให้ฉัน แล้วแกก็
They're out at Rathskeller Fork with a bunch of horses they stole from me.
เอาคุณ
Well, that's a lie, but they stole them off a fella I was going to steal them off of. Maybe you could get them for me. You think you could do that for me, Pop? Oh, look.
อ้าวมาอีกแล้วนี่เพื่อนแกสินะ
Here are your friends.
<laughs>
Well, good.
เอ้ย กูดกูดกูดเลย
Meet me at the stable in Tumbleweed once you have the horse flesh,
นะ โอ้ยดีเลย
and I'll pay you good.
นะครับดีเลย
Oh,
ดีบ้าบออะไรวะ
and Pop, Horley wanted me to remind you any decent work you can find,
เอาวัน นี้บ๊อบ ให้แกสองคน นั้นไปปล้นม้าโอเคไหม
take it. But just try to stay out of trouble.
เราม้ามาให้ฉัน
Oh, and once you give me those horses,
เริ่มงานได้เลย
well, after that, we'll talk again.
แล้วก็อย่าให้พลาดล่ะ
Oh, I do so enjoy these conversations.
โอ้ย จะไปรอแก ที่คอม มานีไทย
I'm used to them on account of my brother.
แล้วส่งสัญญาณเตือนมาด้วย
Let's go, Clive.
โอเคไป นะครับผม <laughs> ให้เราไปปล้นม้า ไปเว้ย โอ้โห ไป เอาไปดิ นั่นแหละ เฮ้ยแก ไอ้ตับ ไอ้ตับตับอิดตายห่า ตับอิด โอ้โห เฮ้ยตับอิดตายห่าตายห่าตายห่าตายโหง ทำไมไม่ตายวะเนี่ย ไหน เอาเดินไม่เดินฝ่าไปเลย ใจเย็น ทำอะไรครับเนี่ยเอาทำไมไม่โดนวะทำไมไม่ยิงไม่โดนบั๊กแดกเลยไง โอเคตาย เอ้า อันนี้เพื่อนเราอ่ะ นี่เพื่อนเราพวกมัน อ๋อเพื่อนเรา <laughs> มีม้าอยู่4ตัวโอเค ตัวไหนดีอ่ะ อันนี้นี่ อ๋อตัวนี้เลย เอาไป อ๋อได้มาแล้ว ได้มาแล้วโอ้โห โอ้โหทำอะไรอยู่วะ ไป ไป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 เอาไอ้เชี่ย เอามีมันดักกลางทางอยู่วะ โอ้โหจัดการหน่อย แม่งเฮีย ไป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  ไอ้เหี้ยกูสายหลบอะไม่ใช่สายยิง โอ้ยโดนไล่โดนไล่ครับผม โดนไล่ครับผม ไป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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยระวัง ระวัง ระวัง อ้าย ไอ้เวยเอ้ย แม่ง แม่ง กูสายหลบไปไม่สายยิง โอ้ม้ามก็เหนื่อยเลยจริง เวยเอ้ย เดี๋ยวมันตามล่องตูด ม้ามเหนื่อยวะ เอาแล้วหูทำอะไรอยู่วะ ไอ้คู่หู อ้าวคู่หู คู่หูป่ะคู่หูมาแล้วครับผม นี่ รอตั้งนานไป <coughs> ไปเว้ยไปเว้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ แล้วม้าไปไหนวะ เข้าคอกกันเลย โอ้ยโอเค ภารกิจสำเร็จ
Well, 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 Horley was right about you, dead right.
ว้าวว้าว ว้าว แกพวก แกทำได้เยี่ยมมากเลย
Ain't that dandy?
ที่ไม่ตายกลางทางซะ ก่อน
That horse hidden away alive and I'm ready to move out as soon as we can.
กูชอบ ไอ้นี่วะ จากนั้นเอาม้าเขาไปเลย
Here's some money you earned.
นี่ค่าจ้าง
Now listen, Horley came by and gave me a message.
ขอบใจ มาก แล้วก็
He said to go see your friend Cripps up at your camp.
ส่ง ข้อความนี้ไปหาคุณนาย
Now listen to me for a second.
บอกว่า
Any other decent horses you find,
เธอทำ สำเร็จ และเธอก็เข้ากอง
we'll buy.
โจรได้อย่างปลอดภัย
Just as soon as we are set up, okay? Nice meeting you. You know what?
ทำดีมาก
Hold on, boy.
โอ้ไม่ไม่ ไม่
I call him boy because I'm older.
บอย
30 minutes, he went black. <laughs> Let's give our friend here back the horse. It's yours. A sign of faith in future business.
เราขอชื่นชมเธอว่าเธอทำได้ดี
If you want to buy any extras or sundries for the animal,
และเธอก็สุดยอด
head inside. They've got a lot available.
ไปได้แล้วนะ ครับ
See you soon. Come on.
แล้วเจอกัน <laughs> มาเร็วมาเร็ว บอกคู่หูครับ ว้าวท้องฟ้าวันนี้ช่างสดใสดีจริงๆนะจ๊ะ โอเค นี่คือการแต่งม้าสินะ โอเค นี่คือม้าของเราครับ เท่าไหร่ดีวะ750เลยเหรอ โอเคไหม โอเค เพิ่มความ damage ครับ ตัวนี้คืออะไรก็ไม่รู้ โอเค นี่คือ ตัวนี้ก็อะไรนะ ตั้งชื่อม้า ตั้งชื่อม้าว่าอะไรดี โอโลกไม่ได้นะครับ <laughs> ตั้งชื่อม้าว่า นี่ G A B เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เอาดีกว่า E R E C M A R G R G โอเค นี่คือชื่อผมกับหลังนะครับ <laughs> โอเค แต่เลือกไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันต้องซื้อก่อนนะครับ โอเค มาไม่ต้อง <laughs> โอเค แต่งเสร็จ ไปกลับเลย โอเคครับผม เราได้ม้าอย่างเป็นทางการแล้วครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เลือกอยู่นานมากเลยนะกว่าจะได้
Oh, there you are, partner.
ไปหาคุณลุงครับ <laughs> หวัดดี อ๋อเจมมี่เอง
How do you get on with Clay Davies?
หวัดดี
Horrible little wretch, in my opinion.
เจอกันแล้วนะ
Pop this and pop that. I'd like to pop him, a slime bucket. <laughs> Anyway, I got everything set up.
ดูนี่สิ ที่นี่บรรยากาศดี
Well,
นะ
what we have so far.
เหมาะสำหรับ การแคมปิ้งกันนะ
Place is pretty nice. I
อ๋อแล้ว ก็บรรยากาศน่า
think he did a good job for you.
นอนสุดๆเลย
I'll earn my keep.
ใช่
When you get too old to fight, what choice have you got? It's either
ยาว
work or beg, and I'd rather work. Oh, I saw Horley. Now, he wants you to come down and meet him in Blackwater when you get a chance. I think he might have some work for you. Oh, and while you're out on your travels, you may see some folk with employment opportunities. Good folk, bad folk, looking for a tough guy with a gun to help 'em. Up to you if you listen to 'em, I guess. You know, I used to like that kind of stuff. One time, I almost helped a clown steal an elephant. <laughs> But that's a very silly story. Welcome home.
Welcome home ดีต้อนรับสู่บ้าน
Make yourself at home. It is your home.
แมคโครเมดี้ <laughs> ไปเลยไปเลยนะครับผม โอ้โห intro ครับผม และนี่คือแดนตายบนเส้นนะครับผม ให้เสียงภาษาไทยโดยกาทามิติดตามเคย สามารถร่วมแก๊งกันได้ครับผม นี่ครับ สามารถรวมกลุ่มกันได้ ติดหัวกันได้ นี่ตกปลาก็ได้ ยังไง นี่สามารถถ่ายรูปครับผม <laughs> สามารถเซลฟี่ก็ได้ สามารถซื้อของครับ ปล้นร้านสะดวกซื้อ จะเป็นเจ้านายริยาจกก็ได้ นี่คือปืนสีทอง นะ สามารถไป ร่วมแก๊งกันได้เลย สามารถเล่นบอลการพนันได้ นี่สามารถจีบสาวก็ได้แต่งงานก็ได้ นี่สามารถร่วมแก๊งแล้วก็ไปกับผู้คนได้เลยนะครับ นี่สามารถ อาไว้อะไรก็ได้นะครับ นี่โอ้โหคาร์บอยสุดๆ โอ้โหเป็นหนังคาร์บอยที่ผมดูเลย <laughs> ค่าหัว มีเสือ โอ้โห ตุ่มยิงครับผมระเบิดภูเขาเผากระท่อม รวมทีมกับแก๊ง มีโหกับแก๊งได้ <laughs> มีบวกกับแก๊งครับผม มีขี่ม้าร่วมกันได้เลย คาราวานแก๊งเลย โอ้โห เป็นเกมที่ออกแบบมาสุดยอดมาก เย้ ฮ่าฮ่าสูบบุหรี่เรียบร้อย <laughs> แรงสี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
Well, look who it is.
อันนี้คืออัปเกรดใช่ไหม อัพอะไรดีอะ ทิปอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ทิปไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องแรง10อ๋อแรง10แล้วก็แรง4อันนี้ต้องแรง4เท่านั้น นี่ต้องซื้อของ <laughs> ซึ่งเราไม่มีครับ อัปเกรดอะไรได้อีกยังไม่มีครับ บูลลี่ อันนี้ก็ยังไม่มีครับยังไม่มีอะไร มีมุมซื้อของ รับภารกิจ มีมุม ดูแมปหน่อย <laughs> ให้เราไปไหนดูแมปหน่อย แมปกว้างใหญ่จริงไหม มีใส่หน้ากากเลย <laughs> นี่คือมุมภารกิจอ่ะ นี่คือเปิด อ๋อปืน อ๋อซื้อปืน อ๋อโอเค ยังไม่ซื้อครับ <laughs> ผมใช้ปืนกากไปก่อน โอเค ผมใช้ปืนกากไปก่อน <laughs> อ๋อ มีภารกิจด้วยเหรอ Little Hope เอามาไปหาไอ้นี่กันดีกว่า รับภารกิจสักภารกิจหนึ่ง
What are you looking for?
อันนี้คือซื้อของสินะ โอ้โห โต๊ะยังหรู <laughs> มีโต๊ะหรูๆนี่คือธง นี่แคมปิ้ง นี่คือสุนัข มีสุนัขด้วยวะ นี่คืออะไร
Let me know if there's anything else you need.
มีแต่งตัวด้วย อันนี้คือ save เลยนะ LT โอ้โห นี่คือกดทำไม เปลืองกระสุนเนี่ย ชอบกดผิดอยู่ตลอดนะครับ
Christ alive!
นี่คือ เนี่ย เสียเวลาหน่อยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> แต่ ดีมาก เดินต่อเลย แล้วม้ากูอยู่ไหน แล้วม้ากูอยู่ไหนตอนเนี้ย มา ไอ้มาอ๋อมาอยู่นู่น อยู่โคตรไกลเลยครับ แล้วไปทำไมตรงนู้นวะ เอ้ามาทำไมอยู่ตรงนี้ เออ ไป โอ้ ไม่ โอ้โห เป็นร่องผา ไม่ไปนะ
Hello there and welcome.
วัดดี กด LT Y รับจดหมายเหรอ โอ้โห จดหมายเป็นตับ <laughs>
Come back anytime.
นี่คือคู่หูเราเหรอ จะไป อยู่ไหนวะ ฝนตก
If it's a postal matter, speak to the other clerk. Ah, Alden told me all about you. He doesn't normally converse with women, but I hear he made an exception. Me? I will offer encouragement to any of my fellow men or women in need of it. Hector Barlow. I move around between here and a few other spots on the line. Now let's see what works.
ตัวที่ลุงเล่นไม่เป็น อ๋อแล้วแม่กูหายไปไหน อ๋อชิบหาย ดูแมปแป๊บหนึ่ง บ้านสีแดงคืออะไรวะ เฮ้ยจัดไปบู๊ไปหน่อย จัดไปครับผมบู๊
Hey, you gotta get out of here right now.
มันเพียบเลย ไม่แน่ เอ้าไอ้เวรนี่ ไม่แน่ ทำอะไรวะภารกิจ กูคือควีนอลิซาเบธโอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ย มันเพียบเลยเฮ้ยหยุด เวยเลยไม่ไง บูไปซะหน่อย บูซะหน่อย ขัดขวางเจ้าพนักงาน ไม่แน่เฮดช็อต ศัตรูเพียบเลย เฮ้ย ไหนวะ เวนเลย เฮ้ยบวก AP 5ว่ะ โอ้ยอีเวนนี่เดี๋ยว ไม่แน่ ไม่แน่ ลังโจร เฮ้ย ไหนวะ ไม่แน่ โอ AP 5ไม่แน่ ไม่แน่ไม่พูดทำเพลง <laughs> ตายสถานเดียว ตายครับผม ไป อยู่ไหนวะ อยู่นู่น ค่อยๆหยอด ค่อยๆค่อยๆหยอดครับผม ยังไม่ตาย ค่อยๆหยอดครับผม ตายยัง ยังไม่ตาย ตาย ตาย ตายดิวะ แม่งโดนเต็มๆ ตายไม่ตาย โอ้ยแม่งเกือบตาย <laughs> เฮ้ยมีสมบัติวะ อยู่ไหนอะ เอาอะไร <laughs> ได้อะไรสักอย่างเนี่ย กล่อง200 AP น่าจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมเก็บไม่ได้วะมันคืออะไรไม่รู้อะเสียเวลาใช่ไหม มาแค่เนี้ย <laughs> ไป ไปเว้ยหลักมา ไป โอเคตัด part ไปก่อนแค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับไซโยนาระครับผม